สวัสดีครับ วันนี้ก็มาปะกับรายก๋านของกิ๋นบ้านเฮาเช่นเคยนะครับผม หลังจากห่างหายไปนานนะครับผม วันนี้ก็จะมาทำแก๋งบะหนุนนะครับผม นี่ครับ วัตถุดิบของเฮาวันนี้ก็จะเป๋นบะหนุนนะครับ มะเขือส้มนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป๋นผักป้อมเปอร์นะครับผม นี่ก็จะเป๋นกระดูกหมูนะครับผม นี่ก็เป๋นผักละครับ ชะอม อันนี้เป๋นใบผักแคนะครับผม เครื่องแกงของเฮาก็จะมีตะไคร้นะครับ พริกแห้งนะครับ แล้วก็หอมแดงนะครับผม เอาละครับ เพื่อบ่หื้อเป๋นก๋านเสียเวลา เฮามาดูวิธีก๋านทำกั๋นเลยนะครับ ครับผม ขั้นตอนนี้นะครับ เฮาจะเอาบะหนุนของเฮานะครับ ลงไปนะครับผม จะใช้เวลาในก๋านแก๋งประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับผม เพื่อที่จะหื้อบะหนุนของเฮานะครับ เปื่อยนะครับผม เพราะแก๋งบะหนุนนี่ถ้ายิ่งเปื่อยก็ยิ่งอร่อยนั่นเองครับผม เอาละครับผม ต๋อนนี้เฮาก็แก๋งบะหนุนของเฮาไปได้เกือบชั่วโมงแล้วนะครับผม เฮาจะใส่ใบผักป้อมเป้อนะครับ ผักชีใบเลื่อยนะครับ แล้วก็มะเขือเทศนะครับผม นี่ครับ สีสัน นี่ครับ เสร็จแล้วครับผม สำหรับเมนูแก๋งบะหนุนของเฮานะครับผม เอาละครับ ต๋อนนี้เฮามาดูใก้ๆ นะครับผม ว่าแก๋งบะหนุนของเฮาน่ากิ๋นขนาดไหนนะครับผม นี่ครับ เต็มใจ๋นำเสนอเลยนะครับ เมนูนี้นะครับผม สำหรับใผตี้ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลก์กดแชร์นะครับผม และอย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ